เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา แต่คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
ครับ
ครับ
ไปไหนครับผม
ไปไปบ้านปะ
เออไปไปบ้านป้าเดี๋ยวให้
ปะปะปะบู
ป้าบัวเดี๋ยวให้พี่เขาไปส่งก็ได้
อืม ไปส่งเลยเหรอ
ครับครับ
อุ้ยใจดีจัง
ให้พี่เขาไปส่งก็ได้
นั่งนี่เลยนะ
ทางนี้เลยทางนี้เลย
โอ้ยแฉะเชียวพี่ พี่ไปทำอะไรมานี่
ผมมาจากมามาจากอำนำพอดีเลยครับผม
โอ้เหรออ่ะแล้วพี่ไม่ไปด้วยกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ให้พี่ก็กลับมารับก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้โหใจดีพี่ใจดีขอบคุณครับพี่
ก็ยัง ครับครับ
ขอบคุณพี่ แหมพี่รู้จักจริงนะ
จ้าจ้า
ป้าบูดังไหม
ดังแล้วก็ดังเล่มข้ามดังทั่วประเทศโอ้ป้าบัว
ดังดังทั่วประเทศเลยเหรอรู้จักแน่ๆนะ
รู้จ้า
อย่าพาไปผิดนะ
จัดเจน
พี่ขี่ได้ไหมเนี่ย ขี่แข็งไหมเนี่ย จอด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 กัน บ้านนี้เหรอ แน่ใจหรือ
แน่แล้วบ้านป้าบูหลังนี้แหละโดป้าบูยืนอยู่โด
คนคนไหนเนี่ยคนไหน
คนนู้น
คนนี้แล้วเฮ้ยร้อยร้อย
เออ เออร้อยร้อย
ร้อยผ่านผ่านสุดยอดสุดยอดขอบใจขอบคุณครับ
ชัดเจน
เอาแล้วทำไมอยู่ที่นี่ล่ะทำไมพี่อยู่ที่นี่ล่ะ
ญาติกันปะ
อ๋อเป็นญาติกัน สวัสดีครับป้าบู
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
สลามโมเลกุมครับ
อัส
ยังไงครับผม
สลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม
สลามโมเลกุมอะไรนะแล้วผมตอบว่าไง
อะลัยกุมมุสสลาม
แล้วก็มุสลาม คนนี้ครับป้าบูที่ผมพูดถึงจะเรียกผู้เฒ่าไม่ดีเนาะเรียกคุณลุงก็พอเนาะ
ครับ
คุณลุงวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะครับผู้ต่อสู้มาทั้งชีวิตนะที่บอกว่ายาเสพติดเรื่องเล็กถ้าเจอลุงป้าบูนี่กระจัดกระจายหายหมดเลยนะครับลุงป้าบูครับอยู่ที่นี่ครับจังหวัดตรังอำเภอสิเกาเดินทางมาต้องนานกว่าจะมาถึงนะครับในที่สุดก็เจอลุงป้าบูแต่งตัวหล่อมากเลยอดีตโต๊ะอิหม่ามนะครับแต่หน้าตาเหมือนพระเอกหนัง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องราวของป้าบูกันข้างในนู้นครับ <laughs> ป้าบูไม่ได้พูดเลยอึดอัดใช่ไหม
ครับครับครับ ไม่พูดอึดอัด
โอ้อึดอัดเหรอต้องพูดใช่ไหมไปพูดข้างในดีกว่าป้าบูครับครับ
ต้องพูด อ่าอ่า
ร่วมแจ้งเบาะแสยาเสพติดโทร หนึ่งสามแปดหก ฟรีทั่วประเทศ สำนักงานปปส.มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด
น้ำนมข้าวกล้องวีฟิต อิ่มไออุ่น คุณค่าไทย
ไม่ได้
เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้
กระตาย จบกัน
เขามองดูช่างธรรมดา
แล้วทำไมป้าถึงเลิกเป็นพวกนี้
และคำบางคำที่เอ่ย
ป้าช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าหมู่บ้านเนี่ยตอนที่ป้าเข้ามาเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ไหม
ปัญหาใหญ่ๆในปัญหาในเรื่อง เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
นะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม นะ
อืม
ทีนี้ก็ปัญหา ก็ ปานกลางนั้นก็ไม่ถึงว่า คนนั้นมันขาดวิชาความรู้จะไปส่งโลกไปเรียนนั้นไม่มีทาง
อืม
เรียนไม่ได้
ครับ
นะ ไม่มีช่องทางเหยียบไปเพราะตรงนี้นะมันเป็นเทกันดาร
อืม
นะการคมนาคมมันไม่สะดวก
อืมตอนนั้นทะเลที่นี่เขาบอกว่า
ส่วนหนึ่ง
ตอนนั้นมันมันยังไงมันหาสัตว์น้ำไม่ได้เลยเหรอครับ
อาชีพของชาวบ้านนั้นไอ้เครื่องมือที่เขาทันสมัยขึ้นมานั้น
อืมอืม
เขาก็มาบุกรุกเขาก็มาจับโดยไม่แลหน้าแลตาของชาวบ้าน นะเป็นวันรุ่น
อ๋อ อวนลากอวนลุน
วันรุ่นวันหลาก
อืม เป็นคนที่อื่นป่ะที่เข้ามาทำอวนลากอวนลุนคนหมู่บ้านอื่น
นะคนที่อื่น เออแต่คนในนี้ก็ทำเหมือนกัน
ก็ทำเหมือนกันมันไม่ผิดกฎหมายอ่ะป้าที่คนที่เข้ามาทำอวนลากอวนลุน
อ่าไอ้นี้มันเพชร
ผิดไหมครับ อ้าวทำไมเราไม่จับจับให้หมดเลยอ่ะ
อืม เออไม่เราไม่จับตรงนั้น
อืม
เราถือว่าถ้าเราจับ เอาเผือนไปใส่ร่างเอาเผือนไปติดคุก
อืม อืม
ใช่ไหมเราถือว่าตรงนี้ไม่ใช่แก้ปัญหา เราไม่เอาวิธีการนั้นเราเอาวิธีการ มาหนัง ทุ่มวัวและการหนังคุยหนังปรึกษาห้าทางออก
อืม
นะ เราห้าทางออกกันว่าเราปัญหานี้เราห้าทางออกกันไป
อืม
ด้วยแต่ว่าพวกเรานั้นก็เราต้องลงไป ปราม
อืม
นะเราไม่ได้ลงไปปราบ
อืม
นะเราลงไปปราม
อืม
แล้วก็พวกเราป้องกัน
อืม
เราเอาช่องอย่าง
อืม
นะ ป้องป้องกันแล้วก็ปราม
แล้วมีคนที่เขาแบบไม่ยอมหยุดไหมเขามันมาหาเรื่องมีสู้กันเงี้ยมีไหมครับ
ก็ก็มันมี
มีเหรอ
ขั้นแรกมี
อืมอืม
แบ่งเขตกัน
อ๋อแบ่งเขตอืม
อ่าแบ่งเขตกันว่าถ้า ถ้ากรองปานั้นจนอยากข้าวไว้นะ
อืมอืม
ถ้ากรองปานี้จนอยากมานะอะไรแบบนี้
อืมอืมแล้วตอนเนี้ย
อืม
พอเขาเลิกกันไปเนี่ย อ่าสัตว์น้ำก็มีสมบูรณ์แล้วตอนนี้
ครับครับครับ
ชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อนแล้ว
นั่นนะคือชาวบ้านก็นั่นก็กามันไม่เดือดร้อนเท่าที่ควรเลยนะ
ครับ ครับ
คือเขาเขาก็ เลี้ยงครอบครัวอยู่ได้
อืม
แล้วก็ส่งลูกไปเรียนข้างนอกได้ นะเราถือว่าตรงนี้นั้น
อ๋อ ครับ
อาชีพของเรานั้น น่าจะ มั่นคงอยู่
อันนี้ที่ที่ป้าเล่ามาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาพวกเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของคนในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ทีนี้มาถึงอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เพราะมันมันสืบเนื่องมาจากปัญหาปากท้องหรือเปล่าทำให้คน ออกไปนอกหมู่บ้านกันออกไปทำงานออกไปหากินข้างนอกกันแล้วก็กลับเข้ามาพร้อมกับยาเสพติด
ครับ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 
อืม
เออ
ปัญหายาเสพติดนี่มันเป็นยังไงครับ
คือปัญหา ยาเสพติด เรานี่ก็ มองภาพออก
ครับ
นะมองภาพออกมันเหลือต่างๆได้ว่าเศรษฐกิจของเรานั้นพออยู่ได้อยู่รอด
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าลูกหลานของเรา
ครับ
เราไม่เอารู้ไม่เอาใจใส่
อืม
มันไปทำงานข้างนอก
ครับ
มันเข้าลบมานำยาเสพติดนำของที่ไม่ดีเข้ามา
อืม
ทีนี้สร้างให้ครอบครัวเดือดร้อน
อืม
สร้างให้ครอบครัวนั้นวุ่นวาย
สถานการณ์ใน บ้านแหลมมะขามอีกนิดนึงเรื่องยาเสพติดมันถึงขั้นร้ายแรงมากไหมหรือว่า เป็นปัญหาพื้นฐานไม่ไม่น่ากลัว
แต่นี้ไม่เยอะมีว่าประมาณเราสัก
ไม่เยอะ
ไม่ได้เราสิบครอบครัว
สิบกว่าครัวเรือน
ครับ
อืมที่ติดชัดๆเห็นชัดๆเลยรู้ๆเลย
นั่นแหละรู้เลยรู้เลยนั้น
อืม แต่ แต่ป้าไม่ใช้วิธีกฎหมายเข้ามาเล่นงานใช่ไหมครับ
ครับไอ้ตรงนี้กฎหมายของทางราชการนี่เรา เราไม่ใช่
อืม
นะ เราให้เพราะว่าคนต้องใช้กฎหมายนั้นมันมีอยู่แล้ว
ครับ
นะ
อืม
ทีนี้เรา ไม่ถึงว่าเราต้องหาข้อมูลและก็ชี้แนะเบาะแส
ครับ อืม
จนต้องทำแบบนั้นนะ
อืม
อย่าให้ตัวเราเดือดร้อนนะ
ครับ
นะ
อืม
เราทำแบบนั้นวิธีการที่เสร็จแล้วก็เราก็ ก็คุยไปในรูปวิธีการนั้น
อืม
ในลักษณะที่ว่าเรา เราอยู่กัน
ครับ
นะ เราถือว่าเหมือนกับเรากินข้าวหม้อเดียวกัน
อืม
นะ
ครับ
ทีนี้ก็เสร็จแล้วนั้นเขาก็เข้าใจ
อืม สรุปว่าป๊ะเนี่ยแก้ปัญหายาเสพติดโดยวิธีตอนแรกก็คือเข้าไปพูดคุยกับ
ครับครับครับ
ครอบครัวเขาก่อน
นั่นเลยนั่นเลย
ใช่ไหมครับทำความเข้าใจ
อืม
และวิธีนี้ อย่างเดียวนี่ไม่ได้ผลต้องมีวิธีอื่นเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
ป๊าก็เลยเอาเรื่องศาสนาเข้ามาช่วย
นั่นเลยนั่นเลยเอาเรื่องของศาสนาเป็นตัวตั้ง
อ่าเลยครับ และยังไงครับเอาเข้ามายังไง
คือเอาเข้ามาช่วงที่ว่า ป้าเป็นตัวอิหมัม
เป็นโต๊ะอิหม่ามฮะ
เสร็จแล้วพอว่าคนเข้าไปในมัสยิด
อืมครับ
นะเข้าไปในมัสยิดนี่คนมันไปได้ทุกครัว
ครับผม
นะทางร้อยห้าสิบแปดครอบครัวมันไปได้หมด
อืม
นะที่ครัวหนึ่งสองคนสามคนมันนี่แสดงว่าเราได้คนมาก
อืม ครับ
พอได้คนมากเราก็แรง แรงว่าเออเรื่องยาเสพติดนั้นปานนั้นนะ มันให้โทษปานนั้นนะมันเป็นบาปปานนั้นนะ
อืม
นะมันคำว่าเราที่ให้เป็นของดีนั้นเราเป็นไม่ได้ เราต้องแรงมาเรายืนแรงบนอาแท้เลยนะเนาะ
อืม ตรงทุเลาเลย
นะแค่ทุเรา
พูดกันตรงนั้นเลย
พูดตรงนั้นในในเราเลย
อืม อย่างนี้ก็แสดงว่าคนติดยาในคนที่มาละหมาดบางก็อาจจะมีคนที่เสพยาเข้ามาอยู่ในนั้นด้วยเขาก็ได้ยินทุกวัน
อืม เออด้วยด้วยด้วยเออได้ยิน
แล้วเขาเขาฟังโต๊ะอิหม่ามพูดอย่างนี้แล้วเขาเชื่อเหรอครับเขาเชื่อไหม
เขา บางบางส่วนนั้นเชื่อ
เชื่ออืม
แต่มันมันไม่เชื่อมันเปลือมันมันต้องเชื่อ
อืม
เพื่อมัน ทุก ความกดดันของ ตัวอิหมัม
ครับอืม
ตัวอิหมัมว่าถ้าใคร กินยา ถ้าเป็นตายลงบันเปลือเขาจะไม่ไปทำพิธีทางศาสนาให้
อืมอืม
ตรงนี้มันทุก
ครับ
ทุกกดดัน
อืมอืม
เนาะ ทีนี้ก็ มันก็เชื่อเชื่อเรื่อยๆ
แล้วเห็นบอกว่ามีวิธีการโดยเอาเอาคน เอาเด็กๆเอาเยาวชนเนี่ยไป ไปเอาเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ามาเอาเรื่องปลูกป่าชายเลนเข้ามาอันนั้นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ครับครับครับ คือในสิ่งแวดล้อมของของมาเรานี่คือ เป็นป่าชุมชน
ครับ
ทีนี้เรารณรงค์ในเรื่องของป่าชุมชน
อืม
ให้เด็กนั้นรู้คุณค่าในเรื่อง เศรษฐกิจของมันต่อไป
อืม
นะ
ครับ
ทีนี้เมื่อเราเห็นแล้วว่าเราคาด ป่าชายเลน
อืม
ไม่ป่าชายเลนนี่มัด
ครับ
คำพอมัดทีนี้เราเรียกว่าสัตว์ ในเร่นะ
อ่า
มันก็หดหายไปด้วย
ครับ อันนี้ป้าให้ให้ยังไงเอา รณรงค์ให้เขามาปลูกกันทุกๆเดือนหรือยังไงครับ
ก็มันมันเป็นข่าว
เป็นครั้งไป
พอไม้ดีขึ้นมานี่พอป้ามัน มันอยู่รอดแล้วนะเนาะ
อืม
ก็แสดงว่าเราก็ หยุด
อืม
ไม่ใช่ว่าหยุดผ่อน
อืม
เราก็เสริมไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ทำไปเรื่อยๆ
นั่นแหละทำไปเรื่อยๆ
ฉันเป็นคนคนเดียวนะหรือ
นะ ทีนี้ไอ้รู้เรานี่ก็ไม่ถึงว่าเรา
หรือมีใครบ้างไหมเข้าใจ
อ่า
ที่คำบางคำซึ่งเอ่ยออกไป นั้นแสนจะกินใจ
ป้า อยากจะเห็นมากเลยอยากจะเห็นบรรยากาศ บรรยากาศตอนที่ในสุเหร่าอ่ะแล้วก็มีการพูดเรื่องเนี้ย
ครับครับครับ
พูดเรื่องการลดเลิกยาเสพติดเนี่ย
ครับครับ
เออผมไปดูได้ป่ะ
ได้ได้ได้
เอ๊ะผมเข้าได้ป่ะ
ได้มันมัน มันมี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 หน้าต่างไปท้ายตัวเดียวตัวเดียวได้เห็นได้รู้
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ใน นั้น และสิ่งสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ
นะต้นมีปัญหาอะไรต้นมีอะไรเป็นเรื่อง ถ้าต้นมันเป็นมันขึ้นแล้วต้องคุยกับคนนั้น ทีนี้ถ้าเราตื้อเรื่องตรงนั้นแสดงว่า คนนี้ คือ ถึงถ้าเราแค่นั้นปัญหาของเราเราต้องแก้ตรงนี้ก่อน พอเข้าใจปัญหาปัญหาเรา อ่า ถ้ายาเสพติดนี้ไม่หมดสิ้นไปใน ในพื้นที่ของพวกเราเราจะต้องสู้ต่อสู้คุมมัดลมหายใจ นะ แล้ว เราถือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราและก็เราต้องสู้ สู้อยู่แค่นั้นสู้ไม่หยุด มาเรียนรู้ตรงนี้เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาเขามองเป็นคนนอกเรื่อง ทีนี้เราต้องการไหมล่ะตรงนั้นเราไม่ต้องการ จริงไหมอ่าแล้วก็เสร็จแล้วตรงนี้เราวางแผนกันมานี่
ป้าครับถามนิดนึงสิครับ
อืม
ตั้งแต่ป้าทำมาตลอดทั้งหมดเนี่ยแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดเนี่ย ตอนนี้ปัญหายาเสพติดของที่เนี่ย ลดลงไปเยอะแค่ไหนตอนนี้เหลืออยู่แค่ไหนครับ
ครับ ทีนี้ถ้าว่าพูดถึงเรื่องยาเสพติดนั้นลด
อืม
นะ ลดนั่นคิดว่าถือว่าลดมาก
ลดมาก
นะ
ครับ
แต่ว่ามันก็คงยังเหลืออยู่มั้ง
อืม
นะ
ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยชาวบ้านเนี่ยที่นี่เขามีชีวิตความเป็นอยู่ ยังไงดีดีขึ้นเยอะไหมเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยครับ
ก็ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่
ครับ
คนสมัยนี้ดี
อืม
นะ ดีแต่ว่ามันมันขาดปัจจัยหนึ่งละว่า ในเรื่องสิ่งแวดล้อมนั้นมันมันมาก
อืม
แต่ว่าวิถีชีวิตการใช้การอยู่การกิน
ดีขึ้น
ดีขึ้น
อืมความความสุขที่สุดในชีวิตของป้าบูเนี่ยคืออะไรตอนนี้หวังอยากจะเห็นอะไรครับ
อ่าความ ความสุขอยากจะเห็นเนาะ ทีนี้อยากจะเห็นตรงนี้นั่นเราจะจะเห็นว่าชุมชนของเรา
อืม
อยากเห็นคนของเรา ให้มันอยู่ ในกระบวนการของ สังคม
อืม
ไม่รังเกียจ
อืม
เราอยากเห็นตรงนั้น
ครับ
อะไรก็เราพอใจตรงนั้น
อืม
เราเคยคุยครับพี่น้องประชาชนเราบอกว่าเราไม่อยากต้องการอะไร
อืม
เราไม่ได้หวังอะไรเราไม่ได้หวังเบี้ยหวังเงินหวังของ
ครับ
แต่ว่านะวิถีชีวิตที่เรามาอยู่บนโลกดุนยานี้
ครับ
เราทำเพื่อ เราต้องช่วยเหลือ
ครับ
เราต้องดูแลเราต้องปกป้อง
อันนี้ก็เป็นผลงานแล้วก็เป็นวิธีคิดที่น่ายกย่องของป้าบูนวลศรีคนนี้นะครับป้าบูนี่มีความโดดเด่นมากในเรื่องการลดปัญหายาเสพติดนะครับจริงๆปัญหายาเสพติดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยวิธีการรุนแรงไม่มีไม่การใช้กฎหมายเข้ามาเข้ามาแก้ไขนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสำเร็จใช่ไหมครับแต่ป้าบูเขามีวิธีการของเขานะครับอย่างแรกอย่างเช่นเรื่องปากท้องเมื่อชาวบ้านมีเศรษฐกิจที่ดีมีปากท้องที่ดีนะครับมีเงินเข้ามีรายได้ดีปัญหายาเสพติดก็ลดลงไปในตัวแล้วก็อาศัยความที่เป็นโต๊ะอิหม่ามของป้าบูนะครับก็จะมีคนนับหน้าถือตา ป้าบูก็ใช้หลักศาสนาอิสลามนะครับเข้าสั่งสอนเข้าอบรมคนให้เลิกใช้ยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการเอามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นวิธีการหลายๆอย่างนะครับเขาเรียกว่าเป็นกุศโลบายที่เอามาช่วยกันเอามาร่วมกันเพื่อทำให้การลดยาเสพติดนี้ได้ผลด้วยนะครับจริงๆนะครับถ้าขาดคนอย่างป้าบูไปสักคนนะครับบ้านแหลมมะขามก็อาจจะไม่มีความสุขอย่างทุกวันนี้แต่ถ้ามีคนอย่างป้าบูทั่วประเทศนะครับลองคิดดูสิครับว่าทุกชุมชนมีความเข้มแข็งปลอดยาเสพติดประเทศไทยจะมีความสุขขนาดไหนครับและนี่ก็คือปราชญ์เดินดินของเราครับป้าบูนวลศรีแห่งอำเภอสิเกาจังหวัดตรังครับ
ปัญหา ในชุมชน เราจะยึดหนึ่งเสียไม่ได้เราต้องต่อสู้ตลอดไปเราสู้ คนเดียวไม่ได้เราต้องสู้เป็นสองคนสามคนตลอดหมดทั้งบ้าน เราสู้กันทั้งหมู่บ้าน นะไม่ใช่เราสู้คนเดียว
รองนายกรัฐมนตรีติดตามผลการดำเนินงาน ห้า รั้วป้องกัน เตรียมแถลงผลงานในช่วงกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด หลังจากที่สำนักงานปปส.ได้ดำเนินแผนยุทธศาสตร์ ห้า รั้วป้องกัน รั้วชายแดน รั้วชุมชน รั้วสังคม รั้วโรงเรียน รั้วครอบครัว ในช่วง สาม เดือนแรก สถานการณ์ปัญหายาเสพติดมีแนวโน้มลดลง สำนักงานปปส.จึงได้ดำเนินแผนยุทธศาสตร์ ห้า รั้วป้องกัน และติดตามผลต่อไปอีกใน สี่ เดือนข้างหน้า โดยมุ่งเน้นการดำเนินงานเชิงพื้นที่ ผสมผสานมาตรการในแต่ละรั้วป้องกันในระดับพื้นที่ ขับเคลื่อนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ปฏิบัติการจิตวิทยาทั่วประเทศ กำหนดพื้นที่เป้าหมายเพื่อหวังผลตรงจุด กดดัน ตรวจค้น ปิดล้อม ปราบปรามจับกุม และต่อยอดกิจกรรมในพื้นที่ไปยังรั้วป้องกันอื่นๆ อย่างครบวงจร ทั้งนี้เพื่อให้ยาเสพติดหมดไปจากสังคมไทย
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าสมุนไพรที่นำมาบำรุงไก่ชนต้องใช้อย่างละเท่าไหร่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองอย่างละหนึ่งขีดและนี่คือรายชื่อผู้โชคดีครับ
เคล็ดลับวันนี้
กับดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดทางด่วนข้อมูลการเกษตร
แป้นครับรู้ไหมครับว่าหากต้องการลดปัญหากลิ่นเหม็นในเล้าหมูเนี่ยต้องทำยังไง
รู้สิคะพี่ แค่นำมะเฟือง กากน้ำตาลอย่างละ สาม กิโล มาผสมกับพอดอสอง หนึ่งซอง พร้อมน้ำเปล่า สิบ ลิตร หมักทิ้งไว้ หนึ่ง เดือน จากนั้นก็กรองให้เหลือแต่น้ำ แล้วผสมกับน้ำเปล่าอีกครั้งเพื่อนำไปให้เจ้าหมูได้กิน เพียงเท่านี้นะพี่ ก็สามารถลดกลิ่นเหม็น แถมยังช่วยให้หมูแข็งแรงอีกด้วยนะคะพี่คะ
โอ้โหไม่ยากเลยนะครับแป้นคุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสัปดาห์นี้ถามว่าผลไม้ชนิดใดที่นำมาเป็นส่วนประกอบของน้ำหมักเพื่อลดกลิ่นเหม็น หนึ่ง มะเฟือง สอง มะนาว คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหกศูนย์รามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งผู้โชคดีห้าท่านจะได้รับเสื้อคอกลมจากโครงการทำดีทุกวัน ดีแท็ครับโครงการทำดีทุกวันและกรมควบคุมโรคร่วมมือกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารป้องกันการแพร่ระบาดไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ผ่าน เอส เอ็ม เอส สำหรับลูกค้า ดี แท็ และผู้ใช้บริการดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด
สวัสดีครับผู้ชม ผมชื่อพ่อใหญ่มา มาร์ตินวีเลอร์ เป็นคนอังกฤษ แต่มาอยู่อีสานโดนแล้ว สิบเจ็ด ปีกว่าครับ ถ้าอยากรู้เรื่องความคิดผมชีวิตผม อย่าลืมเบิ่ง
ปราชญ์เดินดินวันเสาร์หน้า เที่ยงครึ่ง
อย่าเบิ่งช่องอื่นมันบ่ม่วนดอก
เออ
มากับใครครับ
มากับแฟนค่ะ
ไอ้นั่นเหรอประจวดนั่นเหรอ
ค่ะ แฟนอยู่นู่น
โอ้โหเซ็ง
คนบางคนต้องมองข้างใน มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น และสิ่งสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนาน
เรา
ไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าว
นะ
ไปป้าเลี้ยงผมป่ะ
อ่าเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ไปกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว